อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้ตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน 2566 นะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชม แปลงหน่อไม้ฝรั่งม่วงนะครับ ก่อนอื่นเลยขอ ให้ก็จะมาอวดแปลงหน่อไม้ฝรั่งม่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันถ้ามีอะไรน่าสนใจอัปเดตนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ เริ่มมีหน่อแล้ว เริ่มมีหน่อแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เบียดเบียดกันนิดนึง แต่ว่าหน่อพวกนี้นะครับ ก็คิดว่ายังไม่เก็บ นะครับ ณ เวลานี้ก็ปล่อยให้โตก่อนเนี่ยครับ 1 2คิดว่าจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นกอ แล้วก็ให้มันเป็นกอโตๆ แล้วก็ค่อยไว้สักประมาณ6ต้นนะครับ ก็จะประมาณกอนี้แหละครับ1กอ ก็อันนี้ก็ใกล้แล้วแหละแต่ว่าเนื่องจากว่าหน่อมันยังเล็กก็ต้องไว้ก่อนนะครับเพราะหน่อมันเล็กใช่ไหมก็จะต้องค่อยๆเก็บไอ้พวกนี้ครับไอ้พวกที่หน่อไอ้พวกที่เป็นต้นเล็กๆเรียวๆเนี่ยครับค่อยเก็บให้มันต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ ก็ถ้าดูก็ยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับ แต่ดูที่โคนดีๆครับเห็นไหมครับ ขาวๆนั่นก็คือหน่อ ซึ่งหน่อไม้ฝรั่งขาวอะครับ ก็ได้มาจากการพูนโคนให้ เจ้าหน่อพวกนี้ ไม่โผล่พ้นดินนะครับ มันก็จะได้หน่อไม้ฝรั่งสีขาว ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่มีอัปเดตให้ดูนิดนึง นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่ก็หน่อหนึ่งนะครับ ส่วนต้นนี้ ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ นอกจากเนี่ยมีอยู่หน่อหนึ่งตรงนี้นะครับ มีก่อน ก็อาจจะมีอยู่ก่อนแล้วก็ได้ไม่รู้นะครับ อันนี้ ก็เพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อเช้านะครับ สดๆร้อนๆเลยแหละ แล้วก็มาดูอันนี้นะครับ เพิ่งทำค้างเสร็จนะครับ ถ้าจำกันได้ตรงนี้ก็คือแปลงมะระขี้นกนะครับ เพิ่งทำค้างเสร็จเมื่อวานมั้งเมื่อวาน หรือวานซืนวะช่างมันเถอะนะครับ เนี่ย ก็ อันนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นมะระขี้นกสีเขียวอ่อน ซึ่งถ้าจะมาดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ย มันเริ่มมี ผลแล้วนะ สีก็อ่อนนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับมะระขี้นกปกติสีจะเข้มกว่านี้นะครับ อันนี้ จะสังเกตว่ามันก็เป็นสีอ่อนแหละเนาะ ก็หวังว่ามันคงจะได้เยอะนะครับ พอได้ขายเนาะ ไหนๆก็ ฝนก็เริ่มตกแล้วก็มีความหวังหน่อยก็แล้วกัน ทำสวนครัวถ้าเกิดว่าไม่มีฝนก็ ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้เนี่ย เห็นไหมครับว่าจะเป็นสีค่อนข้างจะอ่อนกว่ามะระขี้นกที่ควรจะเป็น มะระขี้นกที่ควรจะเป็นนั้นก็เขียวปึ๊ด เขียวเข้มนะครับ อันนี้จะเป็นเขียวตองอ่อน เขียวเหมือนเขียวอะไรนะ เขียวแบบ มะระจีน มะระขี้นกนี่ก็เขาเรียก native นะครับ native bitter gourd native ที่แปลว่าพื้นเมืองครับ bitter gourd ที่แปลว่ามะระ ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ